ดท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นสมาทานศีลสมาธานรรมราทา,านแล้ววันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันอีกและก็จะต่อไปถึงอรหัตมรรคเบื้องต้นหรับราการศึกษาเดิมในระดับแรกรแเราศึกษาเพื่ออรมเป็นสมาธิ คือพื้นฐานเดิมก็มีกายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดและก็เป็นพื้นฐานใหญ่สำหรับกรรมฐานทั้งหมดอันนี้เราสามารถทรงได้กี่นาทีที่จะทรงอยู่ได้ตามลำดับ <c oughs> นี่ต้องทบทวนต้นไปเสมอ ด้วการทีสององค์พระประสูดาบันอือพประสดาบันมีศีลบริสุทธิ์เป็นสำคัญและมีความเคารพในพระรัตนตรยัยคือพระพุทธรธรรมะสงฆ์นี่เป็นองค์จุดใหญ่องค์ประสดาบันเราทำได้แล้วหรือยังอารมณ์ของเราทรงอยู่ได้แล้วหรือยังนี่สำหรับพระโสดาบันทายกล่าวโดยเจติยาก็หนึ่ง มีบรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เราส่งได้ไหมประการที่สองมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตานุสติก็มีหางสี่แล้วก็มีฮิลิโลตะปะมีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์อันนี้เราส่งได้แค่ไหน ทรงได้ครบถ้วนหรือไม่นี่ทวนกำลังใจเราอยู่เสมออย่าทำใจให้มันลอยแล่อย่าปล่อยรมผูดส่านน้อมไปด้านด้นของกุศลจงคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะทรงความเป็นประสดาบ,บันไว้ได้เตือนใจไปเสมอว่าเราเกิดมาพราะพุทธศาสนาแล้วก็เสียชาติเกิด เพราะว่าเราจะต้องทนทุกข์ทรมารย์จะไปนับกลับไม่ทวนถ้าทรงความเป็นประสดาบันไม่ได้เราก็จะมีการเกิดเพียงแค่มนุษย์กับเทวดาหรือผมเป็นแดงของความสุขแล้วก็จะเป็นมนุษย์โดยจํากัดชาติไม่ชาติก็เป็นอาหัตรผลที่ถ้าเราทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ต่อไปราบขลำให้ความเป็นปฏิทาคามี สติทาคามีมีจริยาทั้งหมดเหมือนกับตัวโสดาบันแต่ได้ว่าระงรับความโลภได้มีดอาการมีจาคานสต,ติกรรมฐานเป็นอารมณ์และปฏิบัติด,ด้วยแล้วก็ระงรับความโกรธใ่ยการทรงพรมิหังสีเข้มข้นจงถึงถึงขั้นอภัยทาน คือให้อภัยกับคนที่มีความผิดไม่เสียโทษกดเกลืองไม่ดึงเอาไว้นานๆที่ว่าไม่มีพยาบาทไม่จองล้างไม่จองผลานบุคคลคนนั้นมันเท่าความหลงมันได้มากกว่าประสูนดาบันนอกจากเขาจะเล็กถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วก็เห็นโทษของการเกิดเห็นโทษของการมีสันหา่าว่ามันเป็นปันจจัยของความทุกข์ นี่เป็นอาการของพระสิกขาคามีเราทําได้แล้วด้อย่างรดยเพราะอย่างยิ่งอารมณ์ผลิภานเรามีความจับแน่นหนาขึ้นนี่ต่อไปสําหรับพระนาคามีเราษากันมาแล้วพระนาคามีตัดสังโยชน์ได้อีกสองตัดได้ดิขัดนั่นก็คือกามฉันทะเห็นโทษของกามอาคุณ แก่การเสวยกรรมคุณเป็นไปด้วยความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ึ่งเราจะเห็นได้ไง่ายๆที่คนแต่งงานเขาไม่มีอะไรเป็สุขอยู่คนเดียวเป็นสุขดีกว่าครองคู่เขามาต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งถ้ามีลูกมีหลานมีเละขึ้นมาก็ทุกข์มากหนักขึ้นการมคุณไม่ได้โทษไม่ได้คุณดูรลการใด ดึงมาซึ่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลามีความไข้ไม่มีที่สิ้นสุดเราคนเดียวมีความปรารถนาวัตถุชิ้นเดียวถ้าเป็นอยู่สองครองคู่ปรารถนาวัตถุสองชิ้นและสองเท่าถ้าว่ามีลูกมีเต้าก็มีความปรารถนามากขึ้นต้องลำบากมากขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เราพิจารณาแล้วเพิ่มการยึตานุสติกับสุปสัญ,ญาเพื่อสุปรกรรมฐานมากขึ้นจนกระทั่งเกิดจิตตกรรมมาร์ไใ,ในขาดึกขาดโดยมาเทียบกับร่างกายว่าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเร่างกายของเขาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขามันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยโช่วยเราดังเอความ แตวว่าตัดความกำหนัดในเพศและในสีสันวันนะที่ได้หมดไม่มีความหลงไม่มีความปรารถนาในสีสันวันนะและเพศใดๆจึงกระทั่งความรู้สึกในการมารมมหายไปเหยือแท้สนิทแล้วก็สัญญข้อดีสองคือปฏิฆะซึ่งหรับพระสีธาคามีมีความโกรธเบาบางความโกรธเกิดขึ้นให้อาภายัยนี่แสดงว่าความโกรธเบามาก สำหรับพระอนาคามีไม่โกรธเลยตัดอารมณ์ปฏิฆะคือการกระทบใจหายไปมีแต่ความเมตตาปราณีทีสู่ใจในสำหรับพระสิทธาคามีเกิดเป็นคนอีกครั้งเดียวก็ปณิพันธ์สำหรับพระอนาคามีตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือของ็ณิพันธ์นบนนั้น มีความรู้เดิมเราเรอยศึกษาก็มาได้ถึงงพียงนี้เราทําได้แค่ไหนวัดกํลาลังใจไว้ให้เป็นปกติตอนนี้สำหรับพระอราหันต์ความจริงถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วเป็นพระอรหันต์ไม่ยากเพราะกิเลสหยาบทั้งหมดเราทํำลายลงไปได้จะได้แล้วจากพระอนาคามี สำหรับพระรหันเราก็หนึ่งเราไม่เมาในรูปประฌานสองเราไม่เมาในอรูปประชฌานนี่ก็หมายความว่าเรามีความเราก็พอใจในรูปประชฌานและรูปอรูปฌานเหมือนกันต้องทรงไม่เป็นปกติแต่จิตใจของเราไม่ยับยั้งอยู่เพี่งนี้ว่ารูปปรูปฌานดีแต่ว่ารูปอรูปฌานดีดีเกินไปกว่าที่เราไม่ต้องการอย่างอื่น มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นกำลังใหญ่สำหรับจิตที่จะกดกิเลสให้จมลงไปแต่มันยังฆ่าไม่ตายทำใจให้มั่นคงมีอารมณ์หนักอารมณ์ตอนนี้ยังหนักอยู่มีความมั่นคงจับจิตแน่นเราจะสังเกตได้ท่านดีทรงอยู่ในแค่นี้หรือตาวกานี้จะพูดน้อยเคลื่อนไหวน้อยและมัตนวังตัวมาก อนนี้ถ้าเราเห็นว่ารูปฌปานและรูปฌปานเป็นของดีก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายังไม่ถึงที่สุดที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็มีความไม่ประมาทก้าวต่อไปตอนนี้ความจริงระวังให้ดีนะเราอาจจะเรือว่าเราเป็นอรหันต์ไปเสียก็ได้เพอารมณ์อารมณ์ของเรามันอยากอยู่แล้วในเมื่อเราทําลายความอยากของจิตได้เราจิตมันเบามีความปลอดโปรง่งมีความเป็นสุข พราะอารมณ์แห่งการรักในเพศรักสีสันวันลนะไม่มีอารมณ์แห่งความโกรธไม่มีเราไม่มีความประมาทในชีวิตเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์เป็นอย่างนี้เราก็พิจารณาต่อไปว่าการไม่เมาในรูปรรประชานและรูปประชานเนี่ยไม่ของไม่ยากเป็นเพียงใช้กําลังจิตก้าเข้าไปหน่อยเดียวก็ใช้ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตอนนี้ยังดีไม่พอ ตอนนี้สำหรับการก้าวต่อไปนี่เป็นของหนักนั่นก็คือการตัดมานะความถือตัวถือตนก็นาคามีนี่ยังมีมานะการถือตัวถือตนนี่การ <c oughs> การที่เขาเข้าไปตัดมานะก <c oughs> ็ตัดกันตรงไหน,นความจริงกิเลสทั้งหมดตัดตัวเดียวที่สกายะทิ่ท ถ้่ราเห็นว่าแต่ภาพร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่อย่างเดียวเราก็หมดความรู้สึกที่ถือตัวถือตนเราถือตัวถือต,วตวนว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้งางเราเลวกว่าเขาบ้างเอาอะไรไมาเป็นเครื่องวัดเอาฐานะเอาศักดิ์ศรีเอาวิชาความรู้ เอาสภาพสภาวะที่คงอยู่เป็นเครื่องเยียวยามันก็อย่างนั้นหรือมันก็ผิดทางนั้นอะไรมันจะดีขันห้าของเรากับขันห้าของเขาลนะดูทีอะอะไรมันจะดีกว่ากันเขามีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองแล้วมันเหมือนกันไหมอาการสามสิบสองของเขากับอาการสามสิบสองของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ากลางเหมือนกันมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันนี่เป็นจุดแรกที่เราจะพึงมองเห็นแล้วเราก็ลงไปนั่งวัดดูว่าไอ้เราดีกว่าเขาช่วขอมันตรงไหนเอาเงินเอาทองที่มีมากกว่ากันมาเป็นเครื่องวัดเช่นกันหรือได้เงินทองมันห้ามความแก่ห้ามความป่วยห้ามความตายห้ามความทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ได้ไปนะว่าเราจะมีทรัพย์สินสัตว์ไรก็ตามทีเราก็ต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมีทุกข์เหมือนชาวบ้านน่าอะไรมาดีกับเขาล่ะตอนนี้หากว่าเราจะมียศธรรมบรรดาศักยศธรรมบรรดาศักด์มันช่วยเราดีอะไรขึ้นมาบ้างช่วยมาให้เราแก่ได้ไหมช่วยมาให้เราป่วยได้ไหมช่วยมาให้เราตายได้ไหม ช่วยไม่ให้เรากระทบกระทั่งกับกฎคุณธรรมดาคือโลกธรรมได้หรือเปล่าไม่มีไม่ได้มันห้ามไม่ได้นี่เอาตระกูลมาเป็นเครื่องวัดเราเกิดเป็นชาวตระกูลเขามาหาเศรษฐีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็หาบนดีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็สัตว์บ้างเกิดเป็นตระกูลผู้คนนนางผู้ใหญ่บ้างแล้วก็ต้นตระกูลพวงเรานะดีกว่าชาวบ้านอย่างนั้นดิื ต้นตะกูลเขาจะบานเขาตายเป็นแถวแถวต้นตะกูลเขาตายหรือเปล่าต้นตะกูลเขาจะบานของเขามีความป่วยไข้ไม่สบายต้นตะกูลเรามีความป่วยบ้างไหมต้นตะกุลเขาเขาแก่ของเราต้นต้นตะกูลเราแก่เป็นไหมมันก็เหมือนกันอีกในเมื่อสภาวะเหมือนเหมือนกันแล้วก็มองไปดูอีกที ว่าจิตที่เกาะขันหา้าเจาะจิตท,ที่ถือมันมีมานะทิถีเป็นสําคัญถือว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขานั้มันเป็นจิตดีและจิตสามเราก็จะเห็นว่า,าการมานะตัวนี้สร้างอารมณ์จิตให้เป็นทุกข์ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราก็มีเพื่อนน้อยแล้ว เพราะอะไรเพราะคนที่เราเห็นว่าเขาเรวกว่าเขาต่ําต้อยกว่าเราเนี่ยเขาเร็วกว่าเราต่ําต้อยกว่าเราเราก็คบเขาไม่ได้ในเมื่อมีคนประเภทนั้นเข้ามาใจเราเกิดความไม่สบายในการไม่สบายอย่างนี้เพราะเราเกลียดเขาจิตมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์เป็นอันว่าคนเราหาเพื่อนยาก เมื่อมีเพื่อนน้อยความทุกข์มันก็มากความชื่นอกชื่นใจมันก็ไม่มีนี่เมื่อเวลาเข้าไปสมัมผัสกับเพื่อนตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าเราเสมอเขาเราเท่ากับเขามันเท่ากันตรงไหนไอ้คนเท่ากันจริงๆนะ่มันจะต้องเกิดมาเสมอกันแก่ด้วยกันพร้อมๆกันป่วยพร้อมๆกันหิวพร้อมๆกัน ตายพร้อมๆกันในความรู้สึกต่างๆมันต้องมีความสม่ำเสมอกันหมดเขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกข์แต่าการอย่างนี้มันมีสําหรับเรากับเขาสม่ำเสมอกันไหมไม่มีต่างคนต่างมีความรู้สึกต่างคนต่างปรากฏทางกายเสื่อมโทรมไม่สม่ำเสมอกันเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่ได้ว,ว่าเรากับเขามีสภาวะต่างกันเราหิวเขายังไม่หิวเราป่วยเขายังไม่ป่วยเรามีความทุกข์เขายังมีความสุขนี่มันไม่เสมอกันแล้วเราก็จะไปตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าเราเสมอกับเขาได้ยังไงไอตัวการคิดว่าเราเสมอกับเขาก็มันเป็นการทะเยอทะยาน การคิดว่าเราดีกว่าเขาเป็นการขค่มขคู่ทะเยอะทะยานคิดเราโนองตนเมื่อตนเป็นใหญ่ถ้าเราคิดว่าเราเสมอเขาไม่ก็เสียอีกเพราะบางคนเขามีเจตเจิยานเรวเราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเราก็ต้องพยายามเร็วตามเขาให้ความเร็วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขตอนนี้ถ้าหากว่าเขาดีกว่าเรา แเราดีไม่เท่าเขาเราคิดว่าเราดีเท่าเขาก็เกิดความประมาทความประมาทอะไรมีการทะเยอทะยานคิดว่าเราดีก็เป็นการทําลายความดีที่เราจะมปแสวงหาต่อไปเป็นอันว่าการที่คิดว่าเราเสมอเขามันก็เป็นส่วนหนึ่งความเร็วตอนนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเราเร็วกับเขา ตอนนี้ก็เป็นการทำลายความดีของตนเองจิตใจมันก็หาความสุขไม่ได้หมดเป็นอันว่าการถือตัวถือตวนว่าเราเสมอเขาก็ดีเราดีกว่าเขาก็ดีเราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ทีนี้เราจะวางใจยังไงถึงจะสบายอายการที่เราจะสว่างใจในตอนนี้ก็วางใจที่ถือว่า ชราพิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรดัปพิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกปริทวาทุกขโทมันละสุภายาตความเศร้าโศกเขียใจเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากการเกิดในการเกิดที่มันมาจากไหนมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเป็นอนุวางใจถึงกลาง ใครจะดีใครจะชั่วยังไงก็ช่างเราทำใจไว้เสมอถึงคนใดเขาดีก็ยินดีกับเขาเห็นคนใดเขามีความสม่ำเสมอก็เราโดยทราเราก็พอใจเห็นใครเขาเลวกว่าเราเราก็แสดงธรรมะสังเวชว่าเขาไม่น่าจะประมาทในชีวิตควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุงใจให้มีความดี เป็นอันว่าเราจะไม่เหยียดหยามใครเราจะไม่ตีเสมอใครเราจะไม่ข่มขู่ใครรักษากำลังใจของเราให้เป็นสุขอารมอย่างนี้ไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาวางเฉยเขาเรียกกันว่าพยากรไอ,อ้คำอุเบกขาวางเฉยตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์มันเฉยเป็นธรรมดาใครเขาจีงไงก็ช่างปรับปรุงใจเท่าไหร่มีความสุขเห็นคนดีเข้ามาเห็นคนเสมอเรามาเห็นคนเลวเข้ามาเราก็มีจิตใจเชื่นบานตลอดเวลาไม่เยยดไม่ย้มไม่ข่มขู่ไม่ตีเสมอทําใจสบายไปกลางกลาง เราทำใจอย่างนี้ตัวมานะทิฏฐิมันก็ไม่มีมานะทิฏฐินี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ระวังให้ดี <c oughs> มันจะดึงเราให้จมลงไปในอบายภูมิได้แต่หากว่าเป็นพระนาคามีแล้วอีกตัวมานะทิฏฐิมันนิดเดียวยังมีความรู้สึกว่าแม้นี่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วว่าจิตยังประกอบไปด้วยความไม่ตาปราณีมาก การทนงตนืางคนที่มีกิเลสหนาะไม่มีนี่เป็นอนุว่าการทรงพระนาคามีมีมานะอยู่นิดหนึ่งไม่ใช่ยากอย่างที่พูดมามื่อกีนี้บางทีเมื่อที่พูดมาแล้วเมืเ่อสักครู่นี้ก็หมายความว่าเป็นมานะของคนที่มีกิเลสหนาะวิปุตชนสำหรับพระนาคามีมีเขมีหันสี่ครบท้นแล้ว เวลานี้เราก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหัตมรรคตอนนี้ตัวมานะถือตัวถือตนมันมีอยู่นิดเดียวยังมีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นกษัตริยร์มีความรู้สึกว่าเราเป็นขุนนางผู้ใหญ่มีความรู้สึกก็อยู่ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะจนอยู่ในเพศอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีนิดเ่ียืไอแค่ไปนอนุสัยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดโทษไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดทุกขนะ์หนักแต่ว่ามันก็ไปอารมณ์ทวงยังไม่สามารถให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานในชาตินี้ได้ฉะนั้นจึงวางอารมณ์เสียใครเขาจะยังไงก็แางเขาจะดีเขาจะชั่วเขาจะเด่นเขาจะเลวเขาจะยังไงก็ตามเถอะไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่าเป็นคนที่เราควรจกการปราณีเห็นหน้าตส์แล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์ที่ควรแก่การปราณีพยายามไม่ถทตนคนและสวยก็ตามถที่ว่ามีธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเสมอกันมีอาการสามิบสองเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเมืองต้นมีความเปลี่ยนแปลงองกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันสร้างอารมณ์ให้เป็นสังขารปรยข้ายานในวิปัสสนาญาณอย่างนี้การแรงับการถือตัวถือต,อตนย่อมเป็นของไม่ยากอย่ามองคนได้ฐานะอย่ามองคนได้ศักดิ์ศรีอย่ามองคนได้ความรู้ความสามารถมองคนเปในเพียงว่า สภาพของเขาเป็นวัตถุเหมือนสภาพของเราจิตใจของเราพร้อมในการเมตตาปราณีไม่ถือตนเขาจะมาในฐานะเชินใดก็ช่างทีอว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดใสก่กำหนดอารมณ์อย่างนี้เราก็สามารถจะกำจัดตัวมานะความถือตัวถือตนอนั้นได้ยา,า,านี้เรียกว่าอรหัตมรรมตอนนี้อรหัตมรรคะนี่มันยังไม่หมด อุทจจะตัวสําคัญคำว่าอุทจจะแปลวอารมณ์ฟู้สั่นยังมีความต้องการนอกเหนือไปจากพะนพานั่นก็คือหมายความว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุขอารมณ์เป็นสุขที่บางครั้งมันเกิดความพอใจคิดว่าดีเราจะทําไปทําไมเนาะดิ้นรนไปทําไม ในเมื่อเราเป็นพระอนาคามีแล้วตายเป็นเทวดาแล้วพร้มเราก็มีทานบนนั้นบางครั้งมีอารมณ์ประมาทอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ประมาทแน่ด้านของอกุศลประมาทในการย้ำยับยั้งจิตของตนว่าทําไปก็เหนื่อยหน่ายเปล่าๆใจเราก็สบายแล้วเราตายเป็นพรหมก็เป็นเทวดาแเราก็ไปนิพพานเรายับยั้งความดีไว้แค่นี้ดีกรมั้ บางครั้งมันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาถ้าหาาจะกล่าวว่าเป็นโทษนี่มันก็ไม่เป็นไอ้โทษไอ้ทัานนี่ยมันไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นการกักตัวเองไว้ในชั่วขณะหนึ่งตอนนี้ท่านอย่างไรเราก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะรักษาร,ษารมณ์อุปสมานุสติกรามฐานเป็นอารมณ์ว่าแกนิดหนึ่งเราจะไม่พึงให้มีในชีวิตของเรา เราต้องการพระนิพพานในชาตินี้โดยสรุปตัวท้ายเสียทันทีคือตัดอวิชชาความโง่มานั่งไข้ควนว่ามนุษย์โลกคนดีเทวโลกคนดีพรทมโลกคนด,กกดีเป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ความทุกข์มันมีก็เราได้ทุกข์ขณะจิต เราเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความร้อนความหนาวความหิวความกะหายความปวดความเมื่อยปวยไข้มีความไม่สบายมีความตายเป็นสุดมีการกระทบกระทั่งการของคนชาวโลกไม่เปลี่ยนเรื่องโลกมนุษย์ไม่ดีเทวโลกกับพรหมโลกไปพักความดีอยู่โชกกล่าวไม่มีความหมายใจของเราตั้งกอนอย่างเดียวคือพลิพาน์มีพนิพาน์เป็นอารมณ์ ถ้าจิตถึงตอนนี้ระบบรดาท่านพุทธบริษัทจิตจะเบามากเหมือนก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจิตมันส,สบายกําลังฌานที่เราเคยมั่นคงกตรมนิ่งมีความหนักมันจะสลายตัวไปแต่ว่าจิตใจเขาเรามีความสุขจะกระทบกระทั่งอาก,การอย่างใดก็ตามทีไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลําบากไม่มีอะไรที่จะมีความหนัก ไม่มีอะไรที่จะทำจิตใจของเราให้เราร้อนแล้ยินเสียงคนด่าก็สบายใจคิดว่าเขาไม่น่าจะทำความชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์แด้ยินหิงใครเขาสรรเริญเราก็ไม่มีความสุขใดๆไม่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 ใส่กลอนรู้สึกว่าความสรนเสริญไม่มีความหมายเราดีขึ้นมาได้ไม่จะอาศัยการสรนเสริญหรือว่าถ้าเราไม่ดีก็ไม่จะอาศัยการแช่งดา่าเขาบุกคนใด เหตุความดีจะมีขึ้นมาได้แล้วไม่มีดีไม่ความไม่ดีจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเราปฏิบัติเท่านั้นถ้าจิตใจเขามันดาท่านพุทธบริษัททรงได้อย่างนี้เรียกว่า,ราอรหัตผลธรรบันดาท่านพุทธศาสนิกชนต่อที่นี่ไปการเวลาก็สมควรแล้วขพทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำวงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาใสยิ่งกว่าจะดีนสัญญาณบอกหมดเวลา